สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวสินค้าตัวหนึ่งนะครับ เป็น รีวิวเจ้าตัว NVR นะครับเป็น NVR รุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้เพิ่งออกมาได้ ไม่นานนะครับ ผมได้สินค้ามารีวิวนะครับ จากร้านหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เป็นรุ่น โมเดลนะครับ N8209P นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ ถามว่าดีกว่ารุ่น N800 ยังไง ตัวนี้ 9 ช่องนะครับ N800p ก็ 9 ช่องนะครับ แต่ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่กว่า n800p นะครับ รุ่นใหม่เลยเพิ่งเข้ามาได้สดๆร้อนๆเลย ผมได้เข้ามาตัวหนึ่งนะครับ ก็เลยเอามาทำรีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆในช่องดูนะครับผม โอเค เพิ่งได้เข้ามาเลยนะครับ ตัวนี้ดีกว่าตัว N800 ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนว่าเจ้าตัว N8209P ตัวนี้นะครับ หน้าตาเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมจะแกะกล่องมาให้ดูเลยนะครับ มีคู่มือมาให้ด้วย นะครับ แพ็คมาอย่างดีนะครับผม โอเค มีน็อตนะครับ มีน็อตยึดฮาร์ดดิสก์มาให้นะครับ แล้วก็มีคู่มือนะครับ คู่มือ ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับผม โอเค บอกวิธีการติดตั้งเบื้องต้นมานะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาอธิบายดูหน้าตาก่อนนะฮะ นี่ หน้าตาสวยงามเลยทีเดียวนะฮะ มีไฟแสดงสถานะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ด้านหลังมีพอร์ตอะไรบ้างนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ มีพอร์ต VGA มี HDMI แล้วก็มีพอร์ต WAN นะครับ มี USB 2 พอร์ต แล้วก็มีไฟเข้าเป็น DC 12 โวลต์นะครับ โอเค กล่องนี้มีอะไรมาให้อีก มีอะแดปเตอร์กับ เมาส์นะครับ มีเมาส์แถมมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกสเปคเครื่องนะครับ บอกสเปคเครื่องคร่าวๆก่อน ตัวนี้ดีกว่า N800 ยังไงนะครับ N800 เนี่ยรองรับแค่ 1080p นะครับ ถ้า กล้องความคมชัดมากกว่า 1080p เนี่ย เจ้าตัว NVR n800p จะใช้ไม่ได้นะครับ จะใช้กับเจ้าตัว NVR 800p ไม่ได้นะครับ อย่างเดี๋ยวนี้มีตัว VStarcam C22Q เนี่ยความคมชัด 4 ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนั้น 1440p นะครับ ใช้กับ NVR ตัว n800p ไม่ได้ แล้วก็มีตัวโมเดลของ C61S อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นกล้องที่ติดบนหลังคา จะใช้กับเจ้า NVR ตัว n800p ไม่ได้เหมือนกัน ตัวนั้น 3 ล้านพิกเซล โอเคนะครับ ตัวนี้ดีกว่ายังไง ตัวนี้เป็น N8209P นะครับ รองรับความละเอียดภาพสูงสุดถึง 5K นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยที่เพิ่งได้ออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะสอน วิธีตั้งค่าคร่าวๆเนาะ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามัน ตั้งค่าติดตั้งยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองไปเสียบออกจอทีวีดูนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ติดตั้งและตั้งค่ายังไงนะครับ ผมมีฮาร์ดดิสก์มาด้วยนี่ฮาร์ดดิสก์นะครับ1เทราไบต์นะครับ วิธีการติดตั้งก็เหมือนเดิมเลยนะครับแค่ถอดน็อต4ตัว นะครับ ถอดน็อต4ตัวแล้วก็ เอาฮาร์ดดิสก์ใส่เข้าไปนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน เรามาต่อกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูนะครับ ว่าการตั้งค่าของเจ้าตัว NVR 8209 เนี่ยตั้งค่ายังไง นะครับ อันนี้ผมมาใช้ในงานจริงเลยนะครับ แล้วผมก็จะอธิบาย ให้ฟังไปเลยนะครับว่า มันตั้งค่ายังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เข้ามาปุ๊บนะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ Video Manage นะครับ อันที่2นะครับ ให้เราเลือกกล้องจากข้างบนนะครับ ให้ลงมาข้างล่างนะครับ โดยทำการ add one หรือ add auto add ก็ได้นะครับ ถ้า add one พอ add ปุ๊บกล้อง IP จากด้านบนจะมาอยู่ด้านล่างนะครับพออยู่ด้านล่างแล้วกล้องมันจะยังไม่แสดงนะครับ เนื่องจากติด password ให้เรามาแก้ไข password ก่อนนะครับ อย่างสมมุติว่าผม add กล้องตัวนี้มานะครับ ผมมาแก้ไข password โดยการคลิก manual edit นะครับ แล้วเราก็จะมาสู่หน้านี้นะครับ พอมาสู่หน้านี้ให้เราแก้ไข password ก่อนนะครับ password กล้องตรงนี้ แก้ไขเสร็จปุ๊บ กดโอเคนะครับ ตรงนี้ status จะต้องขึ้น connection success นะครับ กล้องถึงจะออนไลน์ โอเค เราไปดูส่วนอื่นต่อ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เจ้า NVR เนี่ย สามารถดูออนไลน์ได้โดยใช้แอปพลิเคชันนะครับ IP Pro 3 นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด IP Pro 3 ให้ดู IP Pro 3 นะครับ ใช้แอปพลิเคชัน ตัวนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ สีฟ้า ใช้แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ IP Pro 3 นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เข้าแอปไปนะครับ สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับ วิธีการเพิ่มเจ้าตัว NVR เข้าไปอยู่ในระบบนะครับ กดบวกครับ กด Add ครับ คราวนี้เลือกที่ NVR ครับ มันก็จะมีให้เราสแกนตรงนี้นะครับ บรรทัดแรกให้เรากดสแกนตรงนี้นะครับ มันจะให้กล้องสแกน ID ของ NVR วิธีการเปิด ID NVR เปิดยังไงนะครับ คลิกขวานะครับ ไปที่ Fast Network ตรงนี้นะครับ รอมัน Connect สักครู่หนึ่งพอมัน Connect เสร็จเรียบร้อยปุ๊บให้เรานะครับเชื่อมต่อโดยการ เอานี่ไปส่อง QR code นะครับ พอส่องเสร็จปุ๊บมันก็จะใช้งานได้เนื่องจากผมติดตั้งเจ้าตัว NVR ไว้แล้วมันเลยไม่แสดงนะครับ อันนี้คือวิธีการติดตั้ง NVR ดูผ่านมือถือผ่านแอปพลิเคชันนะครับดูบนมือถือได้นะครับนี่ นะฮะอันนี้ผมได้เพิ่มไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมลองเปิด play ดูมันก็จะ play ได้พร้อมกันเลยเห็นไหมฮะ play ได้เลยทันทีนะครับสามารถเลือกกล้องเป็น4ตัวหรือ9ตัวเลยก็ได้นี่นะฮะ สามารถดูได้เลยเห็นไหมครับ ใช้งานง่ายมากๆครับเจ้าตัว NVR ตัว 8209 ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนทริคอีกอย่างหนึ่งนะครับในกรณีที่กล้อง IP มีหลายตัวเนี่ยอย่างสมมุติเนี่ย งานผมงานเนี้ยมีติดกล้อง IP 9 ตัวจะเจอปัญหา IP ชนกันครับ ผมจะมาบอกวิธีแก้นะครับวิธีแก้ให้ IP ไม่ชนกันทำยังไงนะครับ คือถ้าเราไม่เซต IP เนี่ยเราจะเจอปัญหากล้องล้อเพราะว่า IP ชนบ่อยมากนะครับให้เราเซต IP หนีไปที่100 150 ไปเลยนะฮะ วิธีการเซตเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูเลยดีกว่าเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยหลังจากนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำยังไงนะครับ
วิธีการ นะครับเริ่มต้นเลยก็คือโหลดโปรแกรมมาก่อนว่าทำยังไงนะครับให้เราพิมพ์เลย i4 eye 4นะครับ eye 4นะครับเรากด enter เลยปึ้งนะครับ พอมาถึงตรงนี้ นะครับให้เราเข้าอันแรกเลยเป็น i4 Software นะครับ เข้าไปเลย รอสักครู่นะฮะครับพอมาถึงตรงนี้นะครับ มาถึงตรงนี้นะครับให้เราโหลดโปรแกรมตัวหนึ่งที่ชื่อว่า IP Camera Finder นะครับตัวนี้ นะครับให้เราดาวน์โหลด for Windows นะครับอันล่างจะเป็น for Mac นะครับ อันบนจะเป็น for Windows นะครับเดี๋ยวผมจะเลือกดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ พอดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมดาวน์โหลดตรงไปเลยนะครับเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาปึ้ง อันนี้ปิดไป ก็คือเราก็จะเจอ โปรแกรมแล้วนะครับก็คือเราได้โปรแกรมมาละ โปรแกรมตัวนี้นะครับวิธีการใช้งานก็ลากออกมาจาก WinRAR นะครับคือโปรแกรมตัวนี้เขาจะ zip มาไม่ต้อง setup ไม่ต้องอะไรเลยเราลากมาไว้ที่เดสก์ท็อปได้เลย นะครับพอเราลากมาไว้เสร็จปุ๊บ มันก็จะเป็นโปรแกรมตัวนี้ครับ นี่เลย ผมปิดตัวนี้ไปก่อน เป็นโปรแกรมตัวนี้เลยนะครับ ให้เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาปึ้งนะครับ ตัวนี้ชื่อโปรแกรมว่า IP Camera Finder นะครับ เวอร์ชัน1.0.0.5 นะครับ พอเราเปิดเข้ามานะครับ ตรงนี้มันจะโปรแกรมตัวนี้มันจะทำการค้นหากล้อง IP อัตโนมัติเลยนะครับ มันจะบอกหมดเลยว่ากล้อง IP ที่เชื่อมต่อกับเราเตอร์ตัวนี้มีกี่ตัว มันจะฟ้องทุกตัวนะครับ ตัวนี้โปรแกรมตัวนี้จะฟ้องทุกตัวว่ามีกล้อง IP กี่ตัวบ้างนะครับ ที่เกาะกับเราเตอร์นะครับอย่างที่บ้านผมตัวนี้ก็มีกล้องอยู่ตัวเดียวนะครับ ผมทำการ fix IP ไว้เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเลยเดี๋ยวผมจะทำการสอนว่าวิธีการ fix IP ทำยังไงนะครับคลิกที่ตัวกล้องตรงนี้นะครับ คลิกที่ตัวกล้องตรงนี้นะครับ เสร็จปุ๊บ ให้เรามาเลือก เดิมๆมันจะเป็น Dynamic IP อันนี้นะฮะ เดิมๆเลยนะครับ เราคลิกปุ๊บมันจะเป็น Dynamic IP ให้เราเลือกเป็น Fix IP ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เปลี่ยน IP ตรงนี้ซะนะครับ ที่ผมบอกว่าเปลี่ยน IP ตั้งแต่ 100 101 102 103 104 105 แล้วแต่เราเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน IP ไปที่ 150 150เสร็จปุ๊บนะครับ ผมทำการ Apply ทันที ปึ้งนะครับ เขาจะถามรหัสกล้อง รหัสกล้องผมก็ใส่ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 กดโอเค ปึ้ง มันจะฟ้อง success แบบนี้ฮะ จะฟ้อง success อันนี้ก็คือการเปลี่ยน IP ของกล้องแล้วกล้องมันจะทำการเปลี่ยน IP แล้วเดี๋ยวมันจะหายไปแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันจะกลับมานะครับ รอสักครู่ มันจะกลับมากับ IP ใหม่เลยนะครับ รอสักครู่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า IP ที่เราเปลี่ยนไปเมื่อกี้สำเร็จไหมนะครับ มาแล้วครับกับ IP ใหม่ เห็นไหมฮะ IP ใหม่ 150 นะครับ ให้เราทำการ fix แบบนี้ทุกตัวนะครับ ถามว่า fix แบบนี้ดียังไง fix แบบนี้แล้ว กล้องนะครับจะออฟไลน์น้อยมากนะครับ กล้อง IP ที่เราใช้อยู่ตามบ้านเนี่ย มันจะเสถียรขึ้นนะครับ ไม่ค่อยออฟไลน์ IP ไม่ค่อยชนฮะ ก็คือเราตั้งให้ IP หนีตัวเลข IP ที่IP DHCP ชอบแจกนะครับ เพราะเราเตอร์ส่วนมากจะตั้งเป็น DHCP นะครับ ปัญหาที่ตามมาคือถ้าเราไม่ fix IP เนี่ย ปัญหาที่ตามมาคือ IP จะชน จะทำให้กล้องออฟไลน์นะครับ หรือว่าถ้าเราเซตใน NVR นะครับ NVR ก็จะเจอบ้างไม่เจอบ้างนะครับ วิธีการทำให้ NVR เจอทุกตัวนะครับ แล้วก็ ไม่มีปัญหาติดๆดับๆหลุดๆนะครับ เราต้อง fix IP ทุกตัวนะครับ ถ้าเราไม่ fix IP จะเจอปัญหามากๆเลย แก้ยังไงก็แก้ไม่ได้นะฮะ ก็จะติดบ้างหลุดบ้างออฟไลน์บ้าง มาบ้างไม่มาบ้างนะฮะ ปัญหานี้แก้ได้โดยวิธีนี้เลยครับ ผม ค้นหาวิธีนี้มาอยู่พักหนึ่งนะครับ ผมก็ไม่มีใครสอนนะครับ จนผมมาศึกษานะครับ แต่กล้อง IP ต้องมีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์นิดนึงนะครับ โอเค fix IP แล้วจบเลยนะครับ หลังจากเรา fix IP แล้วนะครับ เราก็ไปทำการเซตที่ NVR ได้เลยนะครับ ปัญหาพวก IP ชนก็จะหมดไป นะครับผม โอเค นะครับพอเสร็จแล้วนะครับ เราก็ปิดเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะฮะ ช่วยผมกด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ